สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ วันนี้ผมอยู่กับรถรุ่นตัวกระบะแคปยกสูง XLS ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าด้วยแคมเปญ XLS ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเนี่ย น่าสนใจแค่ไหน แล้วก็แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนไปชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูง XLS นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 794,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดสำหรับด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษรฟอร์ดนะครับ สี two-tone คันนี้ลูกค้าต้องการทำเป็นสีดำขอบแดงนะครับ เพื่อตัดกับตัวพื้นผิวของตัวรถก็สามารถทำได้ มาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงด้านบนนะครับ เราสามารถเลือกสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีส้ม หรือลูกค้าถ้าไม่ชอบก็ทำเป็นสีขาวก็ได้นะครับ มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะครับ ที่จะมี daytime running light ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ซึ่งโดยปกติคันนี้ก็จะเป็นไฟ LED แล้วนะครับ Multi Reflector เพิ่มเติมเรื่อง daytime running light รูปตัว C ก็ทำให้ดูรถมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ มีการติดตั้งครอบไฟสีดำให้นะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับไฟด้านหน้าสำหรับฝากระโปรงนะครับคันนี้ทำเป็นฝากระโปรงหน้าใหญ่นะครับ สี two-tone โลโก้รูปกระทิงนะครับ สีแดง ก็จะได้ความดุดันนะครับทำให้ฝากระโปรงหน้าดูดุมากขึ้นแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ ตัวนี้มันมีประโยชน์ในกรณีที่เราวิ่งทางไกลนะครับ พวกเมล็ดกรวดหินแมลงต่างๆ ก็จะถูกดีดผ่านกระจกบังลมหน้าได้เลยนะครับทำให้กระจกบังลมหน้าเราไม่เกิดพวกริ้วรอยต่างๆ ในขณะที่เราขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ สำหรับด้านล่างมีการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกพร้อมเส้นคาดโครเมียมจากโรงงานแล้วนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้มีการติดตั้งตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดนะครับ เพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับเดิมจะเป็นแม็ก 17 นิ้วอลูมิเนียมอลลอยก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวแม็ก 20 ให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ยางซูแม็กขนาดยางก็จะเป็น 275 55 R20 นะครับ ซึ่งคันนี้มีการยกหน้าหลังสูง 2 นิ้วนะครับพร้อมเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับ ก็จะได้ดูสูงใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกัน สำหรับด้านข้างนะครับมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวสติกเกอร์นี้ก็มีแบบมีลายให้กับคุณลูกค้าเลือกนะครับ มีติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับตรงรุ่นเพื่อป้องกันริ้วรอยจากการเปิดประตูนะครับหรือว่าจากเล็บ หรือสิ่งมีคมอื่นๆที่เราถือติดมือมานะครับ มีติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 มีติดตั้งกันสาดประตูนะครับเผื่อช่วงหน้าฝนหรือหน้าร้อนเนี่ยก็มีกันสาดคอยช่วยได้นะครับ ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับพร้อมระบบปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับมีการติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander ให้นะครับ เผื่อคุณลูกค้าเอาไปพาดของพิงของ ก็จะได้ใช้งานได้เต็มที่นะครับของท้ายกระบะซึ่งท้ายกระบะเรามี เนื้อที่บรรจุค่อนข้างเยอะนะครับ มีติดตั้ง ฝาปิดถังน้ำมันให้รับกับตัวซุ้มล้อด้านหลังด้วย น้ำมันคันนี้เติมดีเซลนะครับได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น B7 B10 หรือ Bio Diesel มีติดตั้ง บันได เหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากด้านท้ายซ้ายและขวาเรียบร้อยแล้วนะครับจากโรงงานเหมือนรุ่น XLT สำหรับด้านท้ายนะครับมีติดตั้งครอบฝาท้ายให้กับคุณลูกค้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับสีดำขอบแดงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีตัวติด อะคริลิกตัวคำว่า Ranger บริเวณด้านล่างให้กับคุณลูกค้าด้วย ครอบไฟนะครับมีติดให้นะครับเป็นครอบไฟท้ายนะครับเพิ่มมิติให้กับไฟท้าย กันชนหลัง มีเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับเดิมมีกันชนหลังสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กให้กับคุณลูกค้าด้วย นะฮะพร้อมห่วงลากจูงสีแดง XLS มีกล้องหลังให้แล้วนะครับเผื่อคุณลูกค้าจะได้ช่วยไปขับรถ นะฮะก็ใช้งานง่ายถอยจอดง่ายแล้วก็กล้องหลังตัวนี้ ก็มีภาพโชว์อยู่ที่จอกลางด้วยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3เป็น LED มองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มองเห็นจากระยะทางไกลด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้เปิดกระบะแคปได้นะครับทั้งสองฝั่งเปิดได้กว้างเกือบ90 องศาเผื่อเราขนของขึ้นลงก็จะสะดวกนะครับแล้วก็ ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ภายในมีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวเบาะหนังนะครับ แล้วก็ข้อดีคือจะทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ อันนี้ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ มาตรวัดเรือนไมล์เป็นแบบ8นิ้วนะครับ เป็นจอสี นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้ามี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนจอกลางนะครับจะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยนะฮะ touch screen เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Plus ได้หรือว่าเชื่อมต่อพวก Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับ Air Auto นะครับ สำหรับด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จนะฮะ2จุดนะฮะเป็น USB และ USB-C เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด change เกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาพร้อมนะครับ นี้ จบไปแล้วครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูง XLS คันนี้นะครับก็ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์โทรมาได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็นในไลน์นะครับ PRASIT 099-626-5262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับก็โทรมาได้ตลอดเวลานะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ